うまい！
สวัสดีครับทุกคน ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ดาบพิฆาตอสูรหรือ Kimetsu no yaiba กับภาคปราสาทไร้ขอบเขตตอนที่ สิบสอง แล้วนะครับ แล้วก็ตอนนี้จะเป็นตอนสุดท้ายของภาคนี้แล้วนะครับ ผมตัดสินใจตัดก็เพราะว่า ภาคต่อไปที่ผมจะทำเนี่ย จะเป็นภาคการต่อสู้ของเสาหลักนะครับ ซึ่งผมคิดว่ามันควรจะ ตัดไปแล้วเพราะว่าผมรู้สึกว่าปราสาทไร้ขอบเขตเนี่ยมันยาวมากๆเลยนะครับ ก็เลยคิดว่าจะตัด แล้วก็ตอนนี้คิดว่า อาจจะสั้นไปสักนิดนะครับ เพราะว่ามันมีแค่ตอนเดียว แล้วก็เนื้อหาในคลิปนี้นะครับ ก็เป็นภาษาอังกฤษอีกแล้ว ซึ่งผมอาจจะแปลได้ไม่ดีนักยังไงก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ แล้วก็เพื่อที่จะไม่ได้เป็นการเสียเวลานะครับ เชิญรับชมได้เลยครับ เปิดตอนมาโดมะที่ถูกตัดคอไปแล้วนั้น ก็บอกว่า หัวข้าถูกตัดไปแล้วอย่างนั้นเหรอ นี่ข้าแพ้พวกอ่อนแอแบบนั้นอย่างนั้นเหรอ ผู้หญิงที่ใช้พิษคนนั้น ผู้หญิงที่ข้าไม่คิดว่าเป็นนักดาบด้วยซ้ำ เพราะว่าเธอไม่มีแรงพอที่จะตัดหัวของอสูร แล้วก็เจ้านั่นที่ใช้วิถีดาบมัวซัว นี่มันอะไรกัน ข้าใช้ชีวิตของข้าทุ่มเทให้กับผู้คน เพื่อโลกนี้ แต่เดี๋ยวสิ ณ ตอนนี้ข้าไม่รู้แล้ว ถ้าข้าสามารถลุกขึ้นได้ ถ้าข้าไม่ตายเหมือนท่านมุซัน ไม่ตายเหมือนท่านอากาสะที่ถูกบั่นคอ ทำไมอากาสะถึงทำได้ อ่า ร่างกายของข้ากำลังสลาย ข้าช่างน่าสงสาร นี่ข้ากำลังจะตายอย่างนั้นเหรอ หวังว่าข้าจะไม่รู้สึกอะไรอีก ข้า ไม่กลัวที่จะตาย ข้าไม่รู้สึกเสียใจ ข้าเป็นแบบนี้มาตลอด พ่อของข้า มักมากในกามจึงถูกแม่แทงตาย จากนั้น แม่ของข้าก็ฆ่าตัวตายด้วยพิษ ข้าอยู่ที่นั่น ตอนนั้นข้ายังไม่เป็นอสูร และเลือดมีกลิ่นที่เหม็น สิ่งที่อยู่ในหัวของข้า ข้าไม่เคยรู้สึกถึงช่วงเวลาแห่งความเศร้า หรือความเหงา จนเมื่อข้าได้เป็นสิบสองอสูรจันทราและใช้ชีวิตมามากกว่าร้อยปี จนถึงตอนนี้ สิ่งที่เรียกว่าความรู้สึกของมนุษย์ที่ข้ามองเห็น ช่างอยู่แสนไกล ทันใดนั้น ชิโนบุก็บอกกับโดมะว่า อ้าว ตายแล้วเหรอ ตายได้สักทีนะ พร้อมกับจับหัวของโดมะไว้ โดมะที่เห็นนั้นก็เอ่ยถามชิโนบุจัง หรือคานาเอะจังอย่างนั้นเหรอ ทางชิโนบุก็บอกว่า อ่า เรื่องนั้นไม่จำเป็นหรอก แกไม่จำเป็นต้องจำเรื่องของฉัน หรือพี่สาวของฉันหรอกนะ และแกช่างน่ารังเกียจ ดังนั้นอย่ามาพูดชื่อของพวกเรา โดมะที่ได้ฟังนั้นก็บอกว่า พิษของเธอน่ะ มันสุดยอดมากๆเลยนะ ข้าไม่รับรู้ถึงพิษที่อยู่ภายในตัวของข้าเลย ชิโนบุก็บอกว่ามันแน่นอนอยู่แล้ว ก็ฉันน่ะได้รับความช่วยเหลือจากอสูรที่ชื่อทามาโยะช่วยสร้างขึ้นมาแต่สิ ฉันน่ะต้องการที่จะฆ่าแกด้วยพิษของฉัน ฉันเลยสร้างมันไว้ในตัวของฉันเอง แต่ฉันน่ะรู้สึกดี รู้สึกดีมากๆเลยแหละ แล้วก็รู้สึกดีกับทุกคนที่ชนะด้วย ถึงจะมีอสูรอีกมากที่อยู่รอบๆ แต่ฉันแน่ใจว่ามันจะไม่เป็นอะไร ฉันมั่นใจในเรื่องนั้น ทันใดนั้นทางโดมะที่ฟังนั้นและกำลังมองหน้าของชิโนบุอยู่นั้น ก็บอกว่า โอ้ มันเป็นอย่างนี้ มันเป็นอย่างนี้เองสินะ ถึงตอนนี้ข้าจะไม่มีหัวใจแล้ว แต่ข้ากำลังรู้สึกเหมือนหัวใจของข้ากำลังพองโต นี่คือสิ่งที่มนุษย์เรียกว่าความรักหรือเปล่านะ นี่ ชิโนบุ จะไปลงนรกกับฉันด้วยกันไหม แต่ทางชิโนบุที่ได้ฟังนั้น ก็ยิ้มและบอกกับโดมะว่า ไม่มีวันนั้นหรอก ไอสารเลว ตัดกลับไปที่เอโนสุเกะ ก็ไม่รอช้าที่จะวิ่งเข้าไปกระทืบเศษซากของโดมะที่สลายไปแล้ว และโวยวายด้วยความดีใจกับชัยชนะในครั้งนี้ ก่อนที่เขาจะนึกถึงแม่ของเขา และเริ่มร้องไห้ออกมา ทางคานาโอะเองก็กำลังเดินตามหากิฟติดผมของชิโนบุ และตอนนี้กิฟของคานาโอะที่เธอใช้ติดมาตลอดก็หักไปแล้วด้วย คานาโอะนั้นเอาแต่พูดขอโทษคานาเอะซ้ำแล้วซ้ำเล่า เรื่องในวันที่คานาเอะตาย เธอนั้นไม่สามารถร้องไห้ออกมาได้เลย ทั้งๆที่ในวันนั้น ทุกคนก็ร้องไห้กันหมด ต่างกับเธอที่ตอนนั้นเธอโมโหสุดๆ แต่ทุกคนในคฤหาสน์ผีเสื้อเองกลับไม่มีใครต่อว่าเธอเลย เพราะสำหรับคานาโอะแล้ว เรื่องราวเลวร้ายเมื่อครั้งอดีตของเธอ มันบอกให้เธอรู้ว่า ถ้าหากร้องไห้ ก็จะถูกทำร้ายร่างกายจนถึงตายได้เลย เธอเลยไม่เคยร้องไห้อีกเลยตั้งแต่วันนั้น แต่วันนี้ทุกอย่างได้เปลี่ยนไปแล้ว เธอให้ความสัมพันธ์กับเพื่อนพ้อง อย่างที่คานาเอะได้เคยบอกกล่าวเอาไว้ จนในที่สุด เธอก็หากิ๊บติดผมของชิโนบุเจอ และในตอนที่เธอกอดมันเอาไว้ ชั่วครู่ เธอก็รู้สึกถึงชิโนบุและคานาเอะที่มาลูบหัวของเธอ พร้อมกับพูดว่า ทำได้ดีมากเลยนะ คานาโอะ เมื่อเธอเงยหน้าขึ้นมา ก็ไม่พบกับทั้งสองคนแล้ว และเรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไป ร่วมกันหาคำตอบได้ในดาบพิฆาตอสูรตอนถัดไปครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ